ครับยินดีต้อนรับเข้าสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Boss ทู นั่นเองครับผม ซึ่งครั้งนี้นะครับ อุนจิเต็มตัวชิ แม่งแบบโอ้โห มาอนาถเปิดมาก็อนาถเลย ต่อไปเป็นการปาไข่ปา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 แบบปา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 ตู้ปูปาไข่ไก่ไข่ไก่ เออนี่ไข่ไก่อะเออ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 อืมอืมอืมเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนมามาอุนจิเต็มตัว ไข่เต็มตัวแล้วก็อุนจิเต็มตัวไปหมดเลยนี่ ป้าเขาให้ป้าเขาให้ เอาอันไหนดีเอาอันไหนดี โอ้อันนี้ดีกว่าเอ้ยมันพันสี่เรายังเราเพิ่งจะมีพันสามครับผม เหมือนผมว่าเราจะต้องแบบ ฆ่ามันให้ได้ก่อนนะผม ผมจะหยิบเจ้านี่มาแล้วก็มาปาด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  ปาดปาดนี่ครับผมปาดนี่คือวิธีการปาดเจ้าพวกอย่างนี้ครับผมนี่นี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่ นี่นี่มามา มา มา เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ปาดปาดเดี๋ยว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  ของดี ขี้เต็มหน้าเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ออกมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้ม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 แล้วมันมายิงอะไรกันเนี่ยอ๋อ ยิงมันอย่างเงี้ยโอ้มันตายแล้วครับผมเอ๊ะอะไรอะไรอะ เราได้อะไรอ่ะอุ้ยเราได้เราได้พวกหัวใจกับเงินครับผม สิบพันเท่าไหร่เอ้ยเมื่อกี้ผมจำได้เราเล็งอะไรไว้นะ นี่เราเล็งนี่ไว้พันสี่ตอนนี้เรามีเงินเหลือแค่สองร้อยยี่สิบสี่อัน เนาะไม่ต้องแล้วแหละเดี๋ยว เอาอันนี้มาเลย เป็นตะพีครับผมมาฉีดมันจะร้อน มันเป็นสเปรย์อุ่น <laughs> สเปรย์ร้อนดูดิ ดูสารพิษดูดูหน้าแดงเลยดู นี่ยังจะใช้สเปรย์นี่แหละฆาตกรมันเออฮือเอ้ยฆาตกรรมไม่ใช่ฆาตกรเราคือฆาตกรครับผม อันนี้เป็นเกมแนวเกมเอ้ยอะไรอะอะไรอะ อะไรอะเครื่องเลย โปเกบอลอะโอ้โห เฮ้ยอันนี้มันไว้ unlock นี่ รออะไร รออะไร รอ รออะไร เอ็งรออะไร รออะไร เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวออกมาหน่อย รออะไรไรไรตูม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 อ้าว จะออกมาทำไมเนี่ย เอ้า เออดีเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยว สะใจดีเล่นนี้ เดี๋ยวเอานี้ออกมาก่อน เราเล่น เออตูมตูมตูมรัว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 อุ้ยอุ้ย โอ้โหยาพีตูตูตูม ตูมตูมตูมซ้ำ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 ตูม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 นี่กาจะไม่ให้มันตื่นเลยนี่ตูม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  ตูม ตูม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 ปรมาตูมตูมบอลตูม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 โอ้ยทำไมถึกจัง โอ้โหนี่ถึกอ่ะถ้าเป็นของจริงป่านนี้ เละแล้ว เฮ้ยเราได้อะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว มันโปเกบอลอ่ะ อ๋อไม่ได้ไม่ทันละ เฮ้ยเราได้อีกแล้วครับผม เราทำตามดูโบนัสนะครับผม นี่เลยฉันจะให้มันไล่กัดแก มาน้อยลูกพ่อลุย นี่ เราก็กัดมันไปเรื่อยๆครับผมนะ รอ เราก็กัดมันไปเรื่อยๆแล้วก็ เฮ้ยอันนี้ผมไม่เคยเห็นเลยนี่หว่าตั้งแต่ผมเล่นมา ผมจำได้ครับผมไอ้พวกนี้ผมยังไม่เคยเห็นเลยตอนตอนที่ผมเล่นมา ไอ้นี่ผมก็ยังไม่เคยเห็นครับผม แป๊บหนึ่งนะ นี่มากัดแล้วก็ต่อยซ้ำตูมตูมตูมเช ตูม ตูม คือถ้าเราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆคือเราจะได้เงินเยอะขึ้นครับผม ออกไป มา ซ้ำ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 อุ้ยเราให้หมาน้อยเราไปก่อนอื้อโอ้โหเต็มหน้าเลยโอ้อื้ออื้ออื้อ โอ้โหต่อยซ้ำ ไม่สะใจดิ กัดแล้วก็ต่อยซ้ำอืออืออือ อืม คราวนี้ไม่เหลือ นี่มันเป็นบ้าอะไรของมันเนี่ยเดี๋ยวผมขอตัดไปเลยแล้วกัน โอเคครับผมตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะ นี่ เจอขี้หน่อยเป็นไงอือ โอ้กัดก่อปราสาททรายเดี๋ยวผมจะก่อปราสาททราย ไม่สวยอะเดี๋ยวผมจะทำปราสาททรายครับผม ครับผมให้ โอ้ยแก เดี๋ยวแกจะทำปราสาททรายเข้าพังบาละนั่นไง นั่นไงมันทำพังมันทำพังได้ครับผมนี่ปราสาททราย โอ้เราสามารถฉีดปราสาททรายได้ มันเก็บน้ำมันเก็บหมาไงเออเออเออจะไม่แกขึ้นเออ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  อู้ ไอหมาไม่ต้องยุ่งค่ะเดี๋ยวฉันจะฆ่าเอง ออกไป เสร็จโอ้โห เฮ้ยผมได้อะไรเดี๋ยวเดี๋ยว นี่มาไว้ฝั่งนี้ โอ้ ผมได้รับเครสมาครับผม ชีด อืออือนี่นี่นี่เจอเจอมึงเจอ เป้าเป้าก็ ฉีดสิครับรออะไรอ้าวหมาหายไปแล้วมีความสุขจุง นี่ นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยว เขากัดเรื่อยๆนะ แต่เดี๋ยวเราขอหาอะไรก่อน มันยังไม่ตายครับผม มันขอหาอะไรอย่าง อย่าง นี้ก็ได้ครับผม โอ้โห เดี๋ยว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 เอ็มจีมันจะได้เอ็มจีเอ้ยไม่ได้ครับผม นี่ฉีดเต็มเต็มหัวนี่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  เฮ้ยเอานี่เลยดีกว่า นี่เครื่องพายพยักเด้อ ตูมตูมตูมโอ้โห มีความสะใจมากนะผมเกมนี้ นี่ผมได้ปืนนี้แล้วเดี๋ยวนะ นี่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 โอ้โหใช้ได้กวนมาก นี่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 มันจะกระจีมันไม่เจ็บอ่ะนี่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  ยิงแบบ ดูมันยิงมัน ถ้าเป็นคนนี่ตายไปนานแล้วนะเนี่ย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 ทำไมมันถึกจังผมอยากรู้ นั่นไง ตายแล้วยังมีหน้ามาขำอีก เออเออเออซ้ำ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 นี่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 มันจักกะจีอะไรกันนะกันหนาเนี่ยอ๋อ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ไม่ต้องพูดอะไรมาก มาปุ๊บเองก็เจอเลย เจอ เจอไหมเจอ เจอเองก็ต้องเจอสิ มาเองก็ต้องเจอสิ เจอ ไม่เจอไม่ได้ มีเกมอย่างนี้แล้วเองต้องเจอ เจอ Dead by เจอ Dead by เจอ เจอมึงต้องเจอ Dead หน่อย เจอ Dead by Daylight ครับผม นี่ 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 ทุบหัวแตกเลย โอ้ย สะใจจริงๆ นี่ ไหนไหนไหนนี่นั่นนั่นนะมีนะ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องรอ เราต้องรอให้มันฟื้นนั่นไงฟื้นแล้ว ซ้ำเติมเรดี้ นี่คือการซ้ำครับผมนะ ข้อหาของคนที่สูบบุหรี่กินเหล้า นี่ข้อหาของคนสูบบุหรี่กิน เหล้าครับผม เก่งจะต้องชดใช้กรรม ยังให้นี้ให้สาสม โทษฐานของคนที่ทำไม้ตัดไม้ทำลายป่าสูบบุหรี่กินเหล้าโกงคนอื่นเป็นโจรเองก็ต้องโดนอย่างนี้ ปักหัว แตกเลย นี่ นี่โดนซ้ำซ้ำไอ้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  ไอ้ เอาเอาเรียบร้อยอ้าวยังรอด ยังรอดยังมีหน้ามารอดยัง รอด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 เรียบร้อยโอ้โห เดทเลยแหละ เขาบอกว่าเอ้ยเล่นอย่างนี้กูเดทเลย บายแต่ผมขอไปดูเพชรก่อนว่าเพชร ผมมันซื้ออะไรได้บ้างอะ เพชรของผมมันซื้ออะไรได้บ้างเดี๋ยวนะผมขอไปดูก่อน มันไม่สามารถซื้อบ้าอะไรได้เลยครับผม ขี้ อือ โอ้ย อือโอ้โหเต็ม โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่คือกรรมของคนที่ตัดไม้ทำลายป่ากินเหล้าสูบบุหรี่ โกงชาวบ้าน เองก็ต้องโดนอย่างนี้แหละนี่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  นี่ นี่นี่ นี่ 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 เดี๋ยวเดี๋ยวได้อะไรเดี๋ยวผมได้อะไร โอ้โห ได้น้ำมันพรายโอ้ ต้อง โดน โอ้ โดนเสียบ นี่แน่นี่แน่นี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 ่ นี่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 โอ้โหลบเป็น The Matrix เลยนี่ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้นครับ ตาย เฮ้ยผมได้ละโบนัส โอเค โอเค เดี๋ยวผมก็ต้องขอจบ part แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ครับผม วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย